เจริญธรรมสำนึกดีค่ะพี่น้องวันนี้ขวัญนะคะ เป็นพยาบาลวิชาชีพปฏิบัติงานที่โรงพยาบาลสนาม 5 นะคะซึ่งโอกาสแบบนี้ไม่ได้มีง่ายๆในชีวิตนะคะ ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยนะคะแต่ว่ามีกำลังใจไหมมีกำลังใจที่ดีจากทีมจากผู้ป่วยนะคะคือเราเห็นผู้ป่วยแล้วเนี่ยเราเข้าใจไงว่าถ้าเป็นเราที่ต้องมาอยู่14วันเนี่ย เราจะมีความรู้สึกเหงารู้สึกอยากจะกลับบ้านหาครอบครัวดังนั้นเราก็เป็นพยาบาลเราก็ต้องทำหน้าที่ ตรงนี้ค่ะให้ผู้ป่วยรู้สึกอบอุ่นแล้วก็ปลอดภัยที่สุดนะคะถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยแต่ว่ามีกำลังใจจากทั้งทีมแล้วก็ผู้ป่วยเองนะคะที่คอยให้กำลังใจกันตลอดเวลา ก็เลยเราจะดูแลผู้ป่วยอย่างเต็มที่ดังนั้นพี่น้องที่อยู่บ้านที่ยัง ไม่อยากมาพบพวกเรานะคะให้พี่น้องเนี่ยอยู่บ้านนะคะสวมแมสเว้นระยะห่างล้างมือนะคะจะได้ปลอดภัยนะคะแล้วพบพวกเราข้างนอกไม่ต้องมาพบพวกเราในโรงพยาบาลสนามสำหรับขวัญก็ฝากส่งกำลังใจให้พี่น้อง เจ้าหน้าที่บุคลากรทุกท่านเลยรวมทั้งผู้ป่วยเองรวมทั้งประชาชนทั่วไปนะคะ ให้สู้ไปด้วยกันนะคะพวกเราจะปลอดภัยไปด้วยกันถ้าต่างคนต่างดูแลตัวเองดีนะคะเหตุการณ์นี้ก็จะสงบลงได้เร็วนะคะสู้ๆนะคะทุกคนสาธุค่ะ